Dr.Nessy Clinic คลินิกความงามชื่อดังของจังหวัดขอนแก่น คว้ารางวัล Top Beauty Awards 2022 ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของธุรกิจความงามชื่อดังแห่งจังหวัดขอนแก่นสำหรับ Dr.Nessy Clinic ของแพทย์หญิงเนซี่ เกิดศิลป์คลินิกความงามที่ขึ้นชื่อเป็นอย่างมาก ในเรื่องของการปรับรูปหน้าด้วยการร้อยไหม Filler Mesofat Botox laser รวมทั้งดูแลผิวหน้าด้วยการทำทรีทเมนต์ต่างๆ ที่การันตีด้วยผู้ใช้บริการจำนวนมาก และจากกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด ทางคุณหมอยังได้เตรียมแผนการเปิดสาขาใหม่ที่กรุงเทพในเร็วๆนี้อีกด้วย และล่าสุดขอตอกย้ำความปังของคลินิกคว้ารางวัลใหญ่แห่งปี Top Beauty Awards 2022 รางวัลสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจเพื่อสุขภาพ และผลิตภัณฑ์เพื่อความงามยอดเยี่ยมแห่งปี จากกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีไปเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องบอลรูมโรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่ารางวัลนี้ก็แบบผ่านการฝึกฝนมาพอสมควรค่ะ
อยากให้พูดถึงธุรกิจที่ทำหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็เป็น Dr.Nessy Clinic นะคะ ก็ทำแบบธุรกิจแบบว่าเน้นแบบปรับรูปหน้า แล้วก็ทำให้ลูกค้าหรือว่าคนไข้เนี่ยสวยมากขึ้น แล้วก็ได้รับผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องผ่านอย.ค่ะ ก็จะเป็นแบบโบท็อกซ์ร้อยไหมฟิลเลอร์ Ultraformer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางเราก็จะเน้นในเรื่องของการร้อยไหมนะคะ ถ้าสมมติว่าใครๆที่แบบว่าไปที่นู่นไปที่นี่มาแล้วแบบว่าร้อยไหมแล้วไม่ยกอะค่ะ ที่เราอะค่ะก็จะเป็นแบบว่ารับประกันว่าร้อยไหมยกทุกเคสแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทุกเคสค่ะ
เหมือนกับเอานวัตกรรมมาใช้กับทุกคลินิกเลยใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะ เป็นนวัตกรรม เป็นเทคนิคชื่อว่า Triple Thread ค่ะ ก็จะช่วยทำให้แบบว่าร้อยไหมยกขึ้น แล้วก็สามารถแบบเปลี่ยนแปลงลดอายุ 5 ปี 10 ปีได้ หลังจากทำไปประมาณ 2-3 สัปดาห์ค่ะ
กระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับที่มาใช้บริการ
ดีมากเลยค่ะ แบบว่าค่อนข้างดี แบบว่า margin ก็เติบโตไปประมาณแบบ 100% ได้เลยค่ะ
พูดถึงเทรนด์หน่อยได้ไหมคะในเรื่องของปีนี้ค่ะในเรื่องของการเวชกรรมศัลยกรรมกับวงการอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เทรนด์ปีนี้ที่กำลังมาแรงก็จะเป็นร้อยไหม Foxy Eye ค่ะที่กำลังมาแรง ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดประเทศอาจจะได้ลูกค้าจากต่างชาติขึ้นมาเยอะก็ได้ค่ะ
สถานการณ์โควิดได้รับผลกระทบไหมคะ
ถ้าพูดตรงๆก็คือถ้าต่างจังหวัดไม่ได้รับผลกระทบค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าในกรุงเทพก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะคะ
อย่างตัวเรามีการรับมือกับสถานการณ์โควิดแล้วก็มีการปรับกลยุทธ์อย่างไรให้กับลูกค้าคะ
ก็ปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับโควิดค่ะ ก็ อาจจะมีการแบบลดราคาค่ะแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพก็ยังเท่าเดิมเพราะว่าเราเข้าใจว่า budget ของลูกค้าหรือ budget ของคนไข้ลดลงค่ะ
แน่นอนอยากให้ฝากโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องของการดูแลอยากปรับรูปหน้าอยากร้อยไหมอยากฉีดโบท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะร้อยไหมมิ้นท์นะคะก็4เส้นจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ไหมมิ้นท์เป็นไหมอิตาลีนะคะแล้วก็ผ่านการรับรองจากอย.ไทยแล้วก็อย.อิตาลีแล้วก็อย.ต่างประเทศค่ะไงก็ฝากด้วยนะคะ